เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีกลางดึกของค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยตำรวจโทสุรสิทธิ์เตียสวัสดิ์นายร้อยเวรตำรวจทางหลวงเพชรบุรีรับแจ้งทางวิทยุด่วนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภอ.ชะอำว่ามีอุบัติเหตุรถเก๋งพลิกคว่ำที่ถนนเพชรเกษมตรงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บริเวณตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำ จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบจากนั้นจึงพร้อมด้วยพันตำรวจตรีประเสริฐอ้วมสายศรีสารวัตรทางหลวงเพชรบุรีดาบตำรวจไพศาลผาสุขรุดไปยังที่เกิดเหตุพบรถเก๋งซูบารุสีเขียวเป็นรถป้ายแดงยังไม่ติดหมายเลขทะเบียนพลิกคว่ำลงไปตกอยู่ข้างถนนสภาพรถหลังคายุบหักงอกระจกด้านหน้าแตกละเอียดภายในรถตรงที่นั่งคนขับมีร่างหญิงสาวฟุบสลบเหมือดคาพวงมาลัย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ในขณะที่ข้างรถเก๋งด้านนอกนั้นมีผู้หญิงสาวสวยสี่คนยืนรอเจ้าหน้าที่ด้วยท่าทีตระหนกอกสั่นขวัญหายเจ้าหน้าที่เห็นดังนั้นจึงเร่งรุดเข้าช่วยเหลือหญิงสาวที่ฟุบอยู่กับพวงมาลัยซึ่งทราบในภายหลังว่าชื่อนางปรียา รุ่งเรืองอายุ สี่สิบห้า ปีอดีตนางเอกภาพยนตร์ไทยชื่อดังเจ้าของฉายานางเอกหน้าอกเขาพระวิหารนั่นเอง หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวออกมาจากรถได้จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเพชรบุรีปรากฏว่าแพทย์ต้องรับนางปรียาเข้าห้องฉุกเฉินและพยายามช่วยเหลือชีวิตอย่างเต็มความสามารถหลังจากที่ตรวจพบว่าดาราสาวนั้นซี่โครงด้านขวาหักสามซี่ทิ่มทะลุปอดกระดูกคอเคลื่อนทับเส้นประสาท กระทั่งเวลา เก้านาฬิกาของวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ทนทรมานกับความเจ็บปวดอยู่ได้ราวๆแปดชั่วโมงปรียา รุ่งเรืองดาราภาพยนตร์ชื่อดังก็ปิดตำนานสิ้นใจด้วยอาการสงบ สำหรับผลการสอบสวนในเบื้องต้นนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าก่อนที่ปรียา รุ่งเรืองจะจบชีวิตด้วยอุบัติเหตุสยองเช่นเดียวกับเพื่อนดาราหลายๆคนที่เคยประสบในช่วงนี้มาแล้วนั้นในตอนสายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนปรียาได้ขับรถเก๋งส่วนตัวคันใหม่เอี่ยมนี้ไปที่บังกะโลที่ชายหาดชะอำพร้อมด้วยดารานางแบบรุ่นน้องอีกสี่คนในว่าเป็นการไปพักผ่อนตากอากาศหรือว่าจะเดินทางมาด้วยเหตุผลธุระอื่นใดเจ้าหน้าที่ยังสอบไม่ทราบแน่ชัด ขากลับก็บึ่งรถมาถึงจุดเกิดเหตุด้วยความเร็วสันนิษฐานว่าคันส่งรถอาจหลุดอย่างผลให้รถเสียการทรงตัวปรียาไม่สามารถบังคับรถได้รถเก๋งคันงามจึงเสียหลักพุ่งลงไปข้างทางพลิกคว่ำสามตลบพังยับจนทำให้ปรียา รุ่งเรืองต้องจบชีวิตลงในเวลาต่อมาส่วนเพื่อนนางแบบรุ่นน้องทั้งสี่สาวสวยนั้นรอดตายราวปาฏิหาริย์ได้รับบาดเจ็บคนละเล็กละน้อยพากันคลานต้วมเตี้ยมออกจากซากรถควันกระเจิดกระเจิงมายืนรอเจ้าหน้าที่จนได้ ปรียา รุ่งเรืองนั้นมีพื้นเพมาจากเพชรบุรีแต่ตัวเธอเองนั้นเกิดที่กรุงเทพโดยบ้านพ่อแม่นั้นอยู่ข้างวัดเทพธิดาถนนมหาชัยคุณพ่อทำงานเป็นข้าราชการกทม และเนื่องจากที่บ้านติดกันอีกหลังหนึ่งนั้นคือบ้านของนักประพันธ์เพลงชื่อดังครูสมานกาญจนพลินจึงทำให้คุ้นเคยกันตั้งแต่เล็กกระทั่งเมื่อปรียาโตเป็นสาวผิวพรรณผุดผ่องจึงถูกชักจูงเข้าสู่วงการบันเทิงก้าวแรกในวงการบันเทิงของปรียา รุ่งเรืองนั้นต้องนับตั้งแต่เมื่อเธอได้รับรางวัลรองชนะเลิศจากเวทีงานประกวดเทพีในงานประกาศรางวัลตุ๊กตาทองครั้งที่สองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด หลังจากนั้นในปีถัดมาเธอได้รับการผลักดันให้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในเรื่องแผ่นดินของใครซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับกรณีพิพาทปราสาทเขาพระวิหารระหว่างไทยและกัมพูชา และภาพยนตร์เรื่องนี้เองจึงเป็นที่มาของสมญานามนางเอกหน้าอกเขาพระวิหาร ปรียาโด่งดังสุดขีดกับภาพยนตร์เรื่องแม่นาคพระโขนงในฐานะผู้สร้างตำนานแม่นาคคนแรกของประเทศไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง โดยการอำนวยการสร้างของเสน่ห์ โกมารชุนซึ่งในภายหลังก็ได้กลายเป็นสามีภรรยากับปรียาเป็นภรรยาคนสุดท้ายของเสน่ห์ โกมารชุนกระทั่งเสน่ห์เสียชีวิตได้ลูกสาวหนึ่งคนคือยอดสร้อยโกมารชุนดารานักแสดงอีกคนหนึ่ง ผลงานภาพยนตร์เด่นๆของปรียา รุ่งเรืองนั้นก็เช่นค่าน้ำนมในปี สองพันห้าร้อยสาม ทัพเทวาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นางเสือดาวในปี สองพันห้าร้อยแปด เจ้าแม่ตะเคียนทองในปี สองพันห้าร้อยเก้า แก้วกาหลงในปี สองพันห้าร้อยสิบ ปรียา รุ่งเรืองนั้นต้องนับได้ว่าเป็นนางเอกที่มักจะมีบทมีฉากเลิฟซีนวาบหวามและเป็นนางเอกคนแรกๆที่กล้าแสดงบทในทำนองนี้รวมทั้งยังกล้าที่จะเป็นนางแบบชุดว่ายน้ำตีพิมพ์ในปฏิทินของสุราแม่โขงซึ่งแน่นอนว่าในยุคสมัยนั้นปฏิทินแม่โขงคือสุดยอดปรารถนาแห่งชายไทยทั่วราชอาณาจักรกันเลยทีเดียว ปรียาหายจากวงการไปประมาณสิบปีก่อนจะย้อนกลับมาแสดงภาพยนตร์อีกครั้งและได้สามีใหม่ก่อนจะได้ข่าวว่าอย่าขาดจากกันเมื่อสามปีก่อน ในช่วงที่อายุเริ่มมากขึ้นนั้นปรียาก็ยังพอมีผลงานภาพยนตร์อยู่ประปรายแม้กระทั่งในยุคปัจจุบันแต่ปรียาก็ได้หันไปทำธุรกิจบางอย่างเพิ่มเติมขึ้นในด้านสายงานบันเทิงก่อนจบชีวิตนั้นปรียา รุ่งเรืองเริ่มเป็นที่คุ้นเคยอย่างดีกับนักธุรกิจอ้อย บี เอ็ม ซึ่งอาจจะมีธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกัน ศพของนางเอกชายาหน้าอกเขาพระวิหารถูกนำมาทำพิธีรดน้ำศพที่ศาลาใหญ่วัดเทพธิดาแต่เนื่องจากมีผู้รู้ข่าวน้อยจึงมีผู้มาร่วมรดน้ำศพเพียงไม่กี่คนกระทั่งในตอนหัวค่ำที่มีพิธีสวดอภิธรรมแขกจึงเริ่มทยอยกันมาร่วมงานมากขึ้น และในงานสวดพระอภิธรรมในค่ำวันนั้น ผู้สื่อข่าวได้พบกับหนึ่งในสี่นางแบบสาวเพื่อนรุ่นน้องของปรียา รุ่งเรืองที่ร่วมอยู่ในวินาทีวิกฤตด้วย เธอเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนั้นรถแล่นผ่านชะอำไปเล็กน้อย เธอเหลือบดูนาฬิกาข้อมือ เวลาตอนนั้นประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีพอดี คุยกันอยู่ว่าอีกสักครู่ก็น่าจะถึงหัวหินแล้ว และตอนนั้นเองรถก็ส่ายไปมาอย่างน่ากลัว ได้ยินเสียงปรียาตะโกนว่ารถเป็นอะไร และพยายามเบรกอย่างเต็มที่ รถก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทาง ในลักษณะตีลังกาหลายตลบ ตัวเธอเองนั้นกระเด็นหลุดออกมานอกรถ ในขณะที่เพื่อนที่เหลือนั้นต่างค่อยๆคลานออกมาจากรถ แต่ปรียาฟุบอยู่กับพวงมาลัย กระทั่งเมื่อมีผู้คนเข้ามาช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล เห็นว่าอาการของปรียานั้นยังพอพูดคุยได้ ไม่นึกว่าจะถึงกับเสียชีวิต เห็นมีแต่เลือดออกจากปาก หู จมูก เล็กน้อย ตามลำตัวเขียวช้ำ ทั้งคนเจ็บนั้นก็ยังพูดได้ กระทั่งรักษาจนถึงเช้าวานนี้ ปรียาก็เสียชีวิต เข้าใจว่าอวัยวะภายในคงบอบช้ำมาก กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel